สวัสดีครับ Sales Development Channel กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เรามีไอเดียดีๆ และก็ประสบการณ์มาแชร์ให้กับทุกท่านได้ทราบ และก็นำไปพัฒนาต่อยอดในฝ่ายการตลาดและฝ่ายขายของเรา ให้มีศักยภาพสูงยิ่งขึ้นนะครับ มีคำถามถามมาจากลูกค้านะครับ ใน consult เกี่ยวกับเรื่องขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องตัวทีมงาน ซึ่งมีปัญหาในการทำงาน แล้วก็มีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ เขาใช้คำว่าพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ดีกว่านะครับ ต่อองค์กรแล้วก็ทำให้ส่งผลเสียกับองค์กร จะทำอย่างไรดีครับ ที่จะทำให้เขาพัฒนาให้ดีขึ้น จะตำหนิเขาโดยตรง หรือว่าจะทำวิธีการอย่างไรดี จะบอกเขาอย่างไร ที่จะเป็นอย่างทางการนะครับ ให้เขาได้รู้สึกว่าเขาจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนพฤติกรรม หรือเปลี่ยนนิสัยที่ไม่พึงประสงค์อันนี้ให้ดียิ่งขึ้น ไม่งั้นจะส่งผลเสียต่อไปในอนาคตแน่ ซึ่งวิธีการที่นิยมใช้ นอกเหนือจากการตำหนิโดยตรงแล้วเรียกมาว่าโดยตรงแล้วเนี่ยนะครับ วิธีการที่อยากจะแนะนำในองค์กรสมัยใหม่นะครับ เรามักจะใช้วิธีการ feedback ครับ หรือการให้คำ ชี้แนะตรงๆนะครับ แต่เป็นการให้คำชี้แนะเพื่อการพัฒนาครับสิ่งสำคัญในการ feedback ให้มีประสิทธิภาพ และทำให้ทั้งผู้ feedback เอง และก็ผู้ถูก feedback เนี่ยมี ความรู้สึกที่ดี และก็พร้อมที่จะพัฒนาจริงๆนะครับ เราสามารถใช้วิธีการเหล่านี้ได้ครับในการ feedback เนี่ยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแชร์กัน 5 ข้อก่อนนะครับ ข้อที่ 1 ผู้ feedback เนี่ยต้องมีความตั้งใจจริงที่อยากจะพัฒนาเขา ไม่ได้มีอารมณ์ขุ่นมัวที่อยากจะกำจัดเขานะครับ จริงๆแล้วเขายังมีคุณค่ากับองค์กร เพียงแต่พฤติกรรมเขาไม่พึงประสงค์เท่านั้นเอง ดังนั้นในการ feedback เนี่ยผู้ feedback จะต้องมีจิตใจและก็มีความมุ่งมั่นที่อยากจะพัฒนาเขาจริงๆ ข้อที่ 2 ครับ จะต้องเป็นเวลาที่ไม่เร่งรัดจนเกินไป เป็นเวลาที่ เหมาะสม เช่นในช่วงวันที่ไม่เร่งรัดอย่างไม่อาจจะไม่ใช่วันจันทร์นะครับ เพราะวันจันทร์นี่ทุกคนเหนื่อยมาก เกิดมาเจอกันอีกวันตอนเย็นของวันจันทร์เนี่ย อารมณ์คงคุกรุ่นและก็คงไม่พร้อมที่จะรับการ feedback หรือการ feedback ที่ดีเท่าไหร่ เวลาที่ดีอาจจะเป็นวันศุกร์ตอนเช้านะครับ เพราะวันศุกร์ตอนเช้าเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ relax สำหรับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็ได้หยุดแล้วนะ คนทำงานก็จะรู้สึกผ่อนคลายในช่วงเวลาของวันศุกร์โดยส่วนใหญ่ โดยเฉพาะตอนเช้าก็ยังไม่เร่งมาก เพราะตอนเย็นก็ต้องดูในนาฬิกาแล้วครับว่าโอ๊ยเมื่อไหร่จะกลับบ้านสักทีฉันมีนัดนะครับ เพราะฉะนั้นในตอนช่วงศุกร์ตอนเช้าอาจจะเป็นเวลาที่เหมาะสมก็ได้นะครับ เทคนิคที่ 3 ก็คือผู้ feedback หรือหัวหน้างานผู้ feedback เองเนี่ยจะต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องที่ feedback เช่น น้องๆคนนี้ไม่ได้ออกตรวจเยี่ยมลูกค้า เราหัวหน้างานเนี่ยจะต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนว่าตารางการตรวจเยี่ยมของเขาเนี่ยที่จะต้องไปพบปะลูกค้าคือวันอะไรบ้าง แล้วเขาไม่ได้ไปตรวจเยี่ยมทั้งหมดกี่ครั้งในช่วงเวลา 1 เดือน 2 เดือนหรือ 3 เดือนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงนะครับ ไม่ได้คิดเอง เป็นข้อเท็จจริงที่ถูกประเมินถูก เก็บข้อมูลมาจากอาจจะเป็นจากระบบข้อมูลในเรื่องของ Salesforce ก็ได้ เทคนิคข้อที่ 4 นะครับ ผู้ feedback จะต้องเป็นผู้รับฟังที่ดี มีจิตใจที่เยือกเย็น และก็พร้อมที่จะรับฟังเสมอ และต้องเป็นการสื่อสารทั้งสองทางนะครับ พร้อมที่จะรับฟังเขา สายตาจดจ้องอยู่กับที่ผู้ถูก feedback นะครับ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงความเอาใจใส่และความตั้งใจจริง ไม่ใช่นั่ง feedback ไปแล้วก็ก้มหน้าเล่นมือถืออย่างนี้ไม่ได้นะครับ ดูไม่ตั้งใจ นี่ข้อที่ 5 ครับ คนเรามันก็มีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี เพราะฉะนั้นในการ feedback ให้เขาพัฒนาสิ่งใดแล้วเนี่ย ขณะเดียวกันเราก็ต้องชื่นชมเขาด้วย เขาย่อมต้องมีสิ่งดีๆในการทำงาน feedback เขาในเรื่องที่เขาทำดีด้วยนะครับ เป็น feedback ในช่วงเวลาเดียวกันกับสิ่งที่ต้องการให้เขาปรับปรุงพฤติกรรม การ feedback ในสิ่งที่ดี และสิ่งที่เขาสามารถพัฒนาต่อยอดให้ดีขึ้น หรือพัฒนาต่อให้มันมีความเหมาะสม และมีพฤติกรรมที่ดีเนี่ย ก็สามารถทำได้ในเวลาเดียวกันนะครับ ให้เขามีกระจิตกระใจในการทำงาน และก็มีความรู้สึกกระตือรือร้นที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทั้งสองด้านเลย อันนี้เป็นเทคนิคทั้งหมด 5 ข้อ ในครั้งหน้าเราจะมาคุยกันอีก 5 เทคนิคนะครับในการ feedback ให้มีประสิทธิภาพและมีผลดีกับทั้งผู้ feedback เองและก็ผู้ถูก feedback หวังว่าในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่าน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ Sales Development Channel.